รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดย ดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้นะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันพุธนะคะ ทางททบห้าเช่นเคย เวลาดีๆค่ะ ช่วงประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะ แต่ว่าในปีหน้านี้นะคะ ปีงูใหญ่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะไปพบกันในวันพฤหัสบดีนะคะ ทุก สี่โมงเย็นค่ะ เตรียมตัวกันให้พร้อมด้วยนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ มีอะไรที่น่าสนใจมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้าง ไม่พลาดแน่นอนเรื่องของสาระน่ารู้ พร้อมด้วยความบันเทิงไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะครับ วันนี้ก็มาขอขอบคุณขอบใจ พี่น้องที่ไปร่วมงานบุญกันเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนธันวา ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือที่ผ่านมานี่เองก็คือเลิกงามยามดี สิบสอง เดือน สิบสอง ปี หกหก รวมกันได้ สิบสอง อันนี้เขาเรียกว่า เป็นเลขมังกร ถ้าเป็นคนไทยก็ถือว่าเป็นเลขขององค์พญานาคนั่นเองนะ อาจารย์ได้ไปส่งมอบโบสถ์ที่วัดคำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี วันนั้นก็มีศิลปินดาราที่ไปร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันหลายคนเลยทีเดียว อย่างเช่น พี่เป็ดเชิญยิ้ม อาเด๋อดอกสะเดา พี่ยิ่งยงยอดบัวงาม พี่ฮายอาภาพร สมจิตจงจอหอ สมรักคำสิง เหลือเฟือมกจก พี่แจ็คเดอะโกสยังมีพี่บอยสินเจริญบาเทอร์นักร้องดังเลยนะอันนี้นิสัยดีมากน้องคนนี้ก็ไปร่วมในวันงานนั้น แล้วก็ยังมีอีกหลายคนผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไปร่วมบุญ ไม่ว่าจะเป็นอย่างพี่กันนิกาทาศักดิ์อันนี้ก็ถือว่าเป็น ญาติที่ ใจบุญมากนะฮะไปร่วมงานบุญ แล้วก็ร่วมบุญในการสร้างองค์พญานาค ย่าศรีปทุมมาให้หนึ่งองค์ อันนี้ก็ถือว่าใจบุญมากนะครับ แล้วก็มีพี่โอพี่ใหม่นะครับ ซึ่งทำพระ สององค์ตั้งซ้ายขวาของ พระประธานนะพระโมคคัลลาพระสารีบุตร พี่ใหม่พี่ พี่โอพี่ใหม่เนี่ยจะร่วมงานกับอาจารย์เกือบทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานแจกของ งานบุญต่างๆ ท่านไปร่วมหมดก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกคน พี่น้องมหายารวยทุกคนที่ไปร่วมกันถวายโบสถ์ในวันงานวันนั้นนะครับ ต้องบอกว่าโบสถ์ที่คำชะโนดเป็นโบสถ์ที่อาจารย์ได้ออกแบบ แล้วก็อยากให้เป็นสีที่สวยงาม ผิดแปลกจากวัดอื่น เพื่อเป็นศูนย์รวม ของ หัวใจนะคนที่รักองค์พญานาคปู่ศรีสุโธแม่ย่าย่าศรีปทุมมา โบสถ์นี้สีขาวมีขีบทองและสวยงามมาก เป็นแลนด์มาร์คที่สำหรับให้คนไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปกราบไหว้ขอพรกัน โดยมีพระประธานในโบสถ์ซึ่งสวยพิเศษกว่าที่อื่น จะเป็นพระพุทธนาคปรกนาคสีขาวสวยมากแล้วตัวองค์พระประธานเป็นทองแปะทองคำ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจก็แวะเวียนเข้าไปกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลได้นะ ในปีใหม่ครับสวดมนต์ข้ามปี ใครสนใจก็ติดต่อทางวัดได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พร้อมใจกันมานะคะ เปิดโบสถ์คำชะโนดนะคะ เพราะว่าเอ่อพวกเราเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี หกหนึ่ง นะคะ จนมาถึงวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ปี หกหก นะคะ สิบสอง นะคะ หนึ่ง สอง บวกกันได้สาม ธันวาคม สิบสอง หนึ่ง สอง บวกกันได้สาม และ หกหก บวกกันได้ สิบสอง นะคะ รวมกันเป็น เก้า นะคะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ธรรมดาแน่นอนนะคะ เป็นการจัดสรรของ สิ่งที่อาจารย์ตั้งจิตนะคะ สู่เบื้องบนนะคะ ให้โบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์สีขาวและนำมาจากความบริสุทธิ์ใจนะคะ ซึ่งเหมือนดวงใจของอาจารย์ที่มอบความจริงใจให้กับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าลูกศิษย์นะคะ จะมาจากสายไหนก็ตามนะคะ อาจารย์ใช้สีขาวเป็นหลักเพื่อให้ลูกศิษย์นะคะ มีความบริสุทธิ์ของใจนะคะ โบสถ์หลังนี้ก็เลยเป็นตัวแทนของใจนะคะ จึงสร้างโบสถ์นี้เป็นตัวแทนของ พวกเรานะคะ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สืบลูกสืบหลานต่อกันไปนะคะ
ตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะ ผมอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาก็อยากขออำนวยอวยพรให้กับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศเลย หรือคนที่ได้รับฟังได้เห็นอยู่ในวันนี้นะครับ ขอให้คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่าน ปีนี้ขอให้มีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นทุกคนนะครับ อาจารย์มีของ มาให้เป็นปฏิทินประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สิบท่าน ใครโทรเข้ามา สิบท่านแรกก็รับไปเลยนะครับ ฟรีๆ สวยงามมากนะครับ เอาของที่เป็นสิริมงคลเข้าบ้านช่วงปีใหม่ครับ
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
ชุมพร
เจริญพรคณะ ญาติโยมพุทธบริษัท วันนี้ก็เป็นวัน มงคลวันหนึ่ง ที่ทางวัดเขมาภิรตาราม ได้จัดสร้างวัตถุมงคล พระนิรันตรายรุ่นอุดมมงคล เนื่องในโอกาสที่ ท่านเจ้าคุณพระ วชิระเขมคุณเจ้าวาดวัดเขมาภิรตาราม มีอายุครบแปดสิบสี่ปีหรือเจ็ดรอบนักษัตริย์ ทางวัดเขมาภิรตาราม จึงจัดสร้าง วัตถุมงคลพระนิรันตราย ในโอกาสพิเศษนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อ มอบให้โรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม เป็นพระประจำโรงเรียน ประการที่สอง เพื่อนำรายได้สมทบทุนสร้างพิพิธภัณฑ์โรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม ประการที่สาม นำรายได้ สร้างกุฏิรับรองพระเถระของวัดเขมาภิรตาราม และประการที่สี่ สร้างสิบแปดองค์เฉพาะ เพื่อถวายสิบแปดพระอาราม ที่ครั้ง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริ ถวายให้สิบแปดพระอารามของคณะสงฆ์ธรรมยุต ต่อมารัชกาลที่ห้าก็ได้สนองพระพระราชดำริ จัดสร้างสิบแปดองค์เป็นเนื้อกะไหลทอง ถวาย สิบแปดพระอาราม ซึ่งวัดเขมาภิรตารามก็ได้รับพระราชทานมา ใน หมายเลขห้า ซึ่งวันนี้ก็ได้นำมาประดิษฐานที่พระอุโบสถ ร่วม เป็นประธานในการพุทธาภิเษก พระนิรันตรายครั้งนี้ สำหรับญาติโยมท่านใดที่มีความประสงค์ จะ บูชา พระนิรันตราย ไปไว้เป็นพระมงคล ประจำบ้านประจำบริษัท หรือติดตัวไว้ในโอกาสต่างๆ ก็ขออนุโมทนากับ คณะ สงฆ์อุบาสกอุบาสิกา ญาติโยมพุทธบริษัททั้งมวล ที่ได้ ร่วมกัน จัดพิธีบำเพ็ญกุศล พุทธาภิเษกพระนิรันตรายรุ่นอุดมมงคล ในโอกาสครบเจ็ดรอบนักษัตริย์ท่านเจ้าคุณพระวชิระเขมคุณเจ้าวาดวัดเขมาภิรตาราม ในโอกาสนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้คณะญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา สยาม Amazing Park ฉลอง สี่ ทศวรรษ สวนน้ำสวนสนุกมาตรฐานสากลของคนไทย จัดงานรื่นเริงสำราญอุทยานเมืองบางกอก ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานเปิดงาน มีคณะผู้บริหารสยาม Amazing Park ให้การต้อนรับ ทั้งนี้เพื่อมอบความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้แก่นักท่องเที่ยว โดยจัดต่อเนื่องถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณโซนบางกอกเวิลด์ด้านหน้าทางเข้าของสยาม Amazing Park และเปิดให้เที่ยวฟรีตลอดเทศกาลพร้อมจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ แต่งชุดไทยรับสิทธิ์ผ่านประตูเข้าสวนสนุกฟรีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ตามเงื่อนไขที่กำหนด
จริงๆวันนี้เนี่ยทางผู้บริหารเองเนี่ยเขาได้เติมเต็มมาตลอดระยะเวลา สี่ ทศวรรษนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ครบวงจรแล้วนะครับเพียงแต่พวกเราเนี่ยช่วยกันเป็นกระบอกเสียงช่วยกันสื่อประชาสัมพันธ์ให้คนทั่วประเทศรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเนี่ยได้รับรู้ว่าเออสวนสยามมีอะไรนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวก็จะได้มาเที่ยวกันเยอะๆ
รู้ว่าคุณสา ราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาด ห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
ชุมพร
ช่วงตัวทำกิน สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐม
อีจีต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 ีว้าย ตัวอะไรเนี่ย
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยคนออกสวยบอกตัวอะไร
โอ้
แกน่ะตัวอะไร
เอามาถามถามถามอย่างนี้ตัวอะไรปะโทปะโทปะโท
เออ แต่งตัวบ้าแบบนี้จะไปแต่งแกจะไปไหนเนี่ย
เจ๊ว่าไปไหนอ่ะ
เอาจะรู้แกไหมล่ะจะเป็นบอกอ่ะ
อ้าวก็เรียกไม่งานทำแล้วไง
ตายตาย
เออ
ออกเก็บเปิดจะแตก มีงานทำแล้ว
มีงานทำแล้ว
อุ้ยขายกระตาบอดรับแกทำงานนะ
ก็ดูดิแต่งชุดอย่างเนี้ยให้ทายให้ทาย
โอ้โห แต่งชุดแบบนี้ไปเล่นมายากล
เอ้ยเกือบถูก
เหรอ ไปเป่าปอกให้เด็ก
ไม่ใช่
เอ้าทำอะไร
โบกรถเข้าปั๊ม เป็นไรแก
โอ้ยตายตายบอกแล้วครับผม โอ้ยขำ
ทำอะไร
อาขำคนไปบอกแล้วครับผมโอ้ย
แกมีงานทำเปล่า
โอ้ยอย่างเจ๊เลยจะไม่มีงานทำ
โอ้ชุดเนี่ยนะ
อ่ะนี่ไหมนี่หลุยหลุย
หลุยจะไปเดินแบบ
โอ้ยไม่ใช่
ไปถ่ายแบบ
ยิ่งกว่านั้นอีก
โอ้โหเป็นเป็นดาราได้เลย
โอ้ยยิ่งกว่าดาราค่ะ
เป็นอะไรจะอย่างรู้
ไปโบกรถออกจากปั๊มค่ะ
อย่าบอกว่าไปที่เดียวกันนะ
ปั๊มตรงทางเข้าวัดบางเย็น
นี่ก็ปั๊มของกังขาว่าดาวดินเหมือนกัน
อุ้ยตายตายปั๊มเดียวแกอีก
โอ
โอ้
ยคน้เราไม่แคล้วคลาวอ่ะเขาเรียกว่า
ย ไม่ไม่ค่ะไม่แคล้วคลาด
เออไม่แคล้วคลาด
ไม่แคล้วขาว
เขาเรียกว่า ผีเน่าก็ลงผู
โอ้โห ไม่เปรียบแต่น่าเกลียดเชียร์คนออกกันสวย
แล้วเขาติดต่อใจยังไงเนี่ย
โอ้ อ้าวจะไม่รู้เหรอ ไปไปไปโบกแล้วกัน
ไป
ไปไปไป
เจ๊อยู่ประตูนู้
เออ
พวกอยู่ประตูนี้
อ่าไป
เจ๊บอกเข้า
เออ
พวกบอกเข้าเจ๊บอกออก
กูนี่เจ๊บอกออก
ครับสวัสดีครับ ผมสมบัติฟาร์มเป็ดนครปฐมนะครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่นครปฐมบ้านเกิดนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปบ้านเกิดนะครับอีกที่หนึ่งวันนี้เป็นวันพ่อนะครับผมจะไปเที่ยวบ้านเกิดผมเพราะผม ออกมานานแล้วออกมาทำธุรกิจ แล้วปีไปครั้งเดียวครับวันนี้เราจะไปดูว่าที่เทศบาลเนี้ยจะมีอะไรมั่งเขาจัดยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับอย่าไป ไปหากำนันแล้วก็นายกนะครับเราชื่อเดียวกับผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูเลยนะครับ
บอสค่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
บอสจะไปไหนคะ
จะไปบ้านเกิด
โอ้ยไปบ้านเกิด
เออ
แหมถ้าเป็นเป็นสังทองได้กลับบ้านเกิด
เฮ้ยตัวตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวนี้หนูสองคนมีงานทำกันนะคะ
ฮะ
แล้ว
โอ้
งานอะไร
บอกเขาไป
ไอ้นี่โบกรถเข้าปั๊ม
เออ
เออดีแล้วเดี๋ยวไปไปให้เด็กๆดูกันวันวันพ่อเด็กๆเยอะแยะเลยเดี๋ยวพาไปกินอาหารที่นั่นกัน
เหรอ โอ้ยบอสจะพาไปเลี้ยงอาหารอ่าได้เลยบอสพาไปเลยค่ะเลี้ยงข้าวด้วยนะ เออสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
นี่โอ้โหเป็นผู้ที่ทำให้บ้าน นี้แบบเจริญเพราะว่าทีมงานนี้เลย
ครับ
เอ่อท่านนายก สมบัติ
นายกใหม่ชื่อเดียวกันด้วย
เหรอชื่อเดียวกัน อ่าแล้วนี่ท่านกำนันใช่ไหมคะวันนี้ได้ข่าวว่าท่านกำนันได้พ่อดีเด่นด้วยโอ้โหน่าปลื้มใจ
แล้วถามชื่อยังชื่อ
เคยมาหลายครั้งมาครั้งที่แล้วก็มาจัดที่โรงเรียนอ่าไม่ได้จัดใหญ่โตแต่ครั้งนี้จัดใหญ่โตแล้วเห็นคนเยอะ แล้วก็มีซุ้มอาหารเยอะมากเลย นายก ปีนี้มันเป็นปีที่ดีใช่ไหมคะหรือว่าอะไรไงถึงจัดขึ้น
คือติดโควิดมาหลายปี
อ๋อ
แล้วผมเห็นว่าประชาชนตอนนี้ก็ยากจนเยอะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะหนูได้จนมาก
ก็มีการจัดพิธีการกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับและวันพ่อ
อ่า
แห่งชาติวันที่ห้าธันวาคมพศหกหก สองห้าหกหก
ค่ะ
ผมก็นายกเทศมนตรีเมืองนครปฐมณัฐพงษ์ ถ้ำเพชรได้จัดกิจกรรมขึ้นมาให้กับประชาชนมาทำบุญ
โอ
นะครับมาทำบุญแล้วก็มีพ่อดีเด่นได้แปดหมู่บ้าน
้ โอ้โห
แปดหมู่บ้านก็เยอะอยู่นะฮะเป็นเทศบาลเมืองนครปฐมนี่ใหญ่ครับใหญ่
รวมทั้งท่านกำนันด้วย ใหญ่มากใช่ไหมคะ
ใหญ่ครับ แล้วผมก็เห็นความสำคัญกับประชาชน
ค่ะ
ว่า ไม่ต้องไปองค์พระหรือไปตามวัด ที่ เดินทางไม่สะดวก
อ่า
นะฮะ ผมเลยก็ให้มาจัดกิจกรรมที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองนครปฐม
ที่เทศบาลนี่เลยแล้วก็มีตักบาตรกันด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็มีฝ่ายบริหารนะครับรองนายกกำนันนะครับแล้วก็ท่านปลัดนะฮะแล้วก็ผอ.ทุกกลองและข้าราชการเจ้าที่ทุกหน่วยงานของเทศบาลเมืองนครปฐม
ประชา ประชาชน ประชาชนนะ
มาร่วมจัดกิจกรรมด้วยกัน
ผมก็อยากจะให้ท่านกำนันนะครับฝากกล่าวพี่น้องประชาชนแถวนครปฐมนะครับว่า ทำยังไงงวดหน้าจะเจริญขึ้น
เออ
ครับ ทีมงานของเอ่อท่านนายก เอ่อเทศบาลเมืองนครปฐม คือณัฐพงษ์ ถ้ำเพชรนะครับก็ได้ทำงานมาสามปีสามปีเสร็จแล้วนะครับก็รู้สึกว่า พูดตรงไปตรงมาว่าเข้าตาประชาชนนะครับ
คือพูดจริงทำจริงว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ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 ก็ทำอะไรก็ได้คุยกันทุกสิ่งทุกอย่างก็มีอะไรก็มาคุยกันนะครับเพราะว่าตำบลผมมันรักใคร่กลมเกลียวกันดีนะครับครับครับ แล้วก็ วันนี้ที่ผม เอ่อได้พ่อดีเด่นก็ ทางหมู่บ้านตำบลจัดสรรกันมานะครับก็
มาให้เออ
ครับ ก็ได้พ่อดีเด่นเพราะว่าอายุหกสิบแปดแล้ว ครับ
ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่
ผมเป็นนายกเทศมนตรีเมืองนครปฐมเนี่ยฮะ ตอนนี้ผมก็มีโครงการที่ติดกล้องวงจรปิดในตำบลนครปฐมเทศบาลเมืองนครปฐมเนี่ยทั้งตำบลนะฮะตอนนี้กำลังเดินการครึ่งตำบลนะฮะแล้วตอนนี้ก็อยู่อีกสองสามหมู่ก็จะเต็มหมดแล้วก็กำลังได้งบแล้วฮะ เรียบร้อยแล้วท่านผู้ว่าก็อนุมัติเรื่องติดกล้องวงจรปิดให้กับเทศบาลเมืองเรียบร้อยแล้วก็รอดำเนินการอยู่นะครับ นะฮะผมก็เป็นนายกเทศมนตรีมาเนี่ยก็รับใช้ประชาชนมาตลอดก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงประชาชนนะครับที่กลุ่มอสมเนี่ยที่ร่วมพลัง ทำงานกับให้นายกดีมากเลยเยี่ยมเลยนะครับอสมเนี่ยก็ดีครับ
ดูเหนื่อยมากเลยนะครับ
ประธานชุมชนแต่ละหมู่ประธานชุมชนแต่ละหมู่ก็ดีครับ
ค่ะ
ทั้งหมดสิบแปดชุมชนก็ดีครับ มาอยู่ฝ่ายบริหารกับนายกมีอะไรเขาก็จะประสานงานแล้วถ้าไฟเสียน้ำเสียถนนเสียเนี่ยมีลายลายส่วนตัวของเทศบาล
อืม อ๋อบอกบอกได้เลยโอ
ใช่
้
แล้วตอนนี้มันมีลายกลุ่มที่ผมไปดูงานแม่เหี่ยมาก็ใช้
ดีค่ะ
ตัวอย่างลายของเราเนี่ยมาตั้งเฉพาะกลุ่มของอสมชุมชนประธานชุมชนก็มีอะไรตรงไหนชุมชนไหนก็ส่งลายเข้ามาเทศบาลเมืองฮะ
อ่า โอ้มีไลน์ ถึงกันหมดเลยเพราะส่งไลน์เข้ามา
อ่า เทศบาลเมืองก็ดำเนินการให้ฝ่ายเจ้าหน้าที่แล้วแต่หน่วยงานที่รับผิดชอบ
ค่ะ
ก็ไปดำเนินการ
โอ
ไม่ต้องมาผ่านผู้บริหารหรือผ่านนายก
้ ค่ะ
ผ่านรองนายกที่ปรึกษาผม
ก็ คือ
ที่ท่านกำนันเนี่ยฮะ
คือนั่นเข้ามาไลน์ได้รับทราบในหน่วยงานเลยอ่า
ใช่ครับคือดูได้เลยแล้วก็ไปทำเลยฮะ
โอ้ดี
ไม่ต้องมารอไปเขียนคำร้องฮะ
อ่าคำร้องทำอะไรเดินไปทำเรื่องมันนานอ่ะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ่า
เราต้องทำงานฉับไวในเทศบาลเมืองรับใช้ประชาชนเทศบาลเมืองนครปฐมเนี่ย
ใช่
เสียงตามสายของเสยมีหมด
ครับ แล้วเสียงตามสายผมก็จัดงบประมาณทำดำเนินการหมด
โอ้
เป็นใหม่หมดนะครับ
ดีค่ะคือเราจะสามารถแจ้ง
ครับ ผมรับใช้ประชาชนมาผมรับได้สามปีเศษนะอยู่อีกปีเดียวเนี่ยผมมองดูแล้วว่าต้องเจริญนะ
ค่ะ
ผมจะต้องดูงบประมาณของสำนักงานงบของ เอามาให้เยอะๆครับเอามาให้ประชาชนเยอะๆเลยฮะ
ส่วนกลาง ส่วนกลางที่มาให้มา อ่า
เพราะว่า เราบริหารเนี่ยเราต้องการบริหารฉับไวแล้วผมก็มีถนนหนทางที่ผมขอได้มาเนี่ย
ค่ะ
ว่าปีสุดท้ายเนี่ยผมจะ ลาดตามซอยให้ทุกซอยทุกก็โอเคฮะดูแลประชาชนด้วยกันไปทางทางที่เดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ หน่วยราชการพวกปลัดพวกผอเจ้าหน้าที่เนี่ยก็โอเคฮะเชื่อฟังผู้บริหารไปทางที่เดียวกันหมดฮะ
ค่ะ ก็ คือไม่ไม่มีใครว่าจะดื้อจะรั้นอะไรคือไม่ไม่นอกลู่นอกทางมันเถอะ
ครับ ครับ เรามีเหตุผลฮะ
อ่า
เราฟังเหตุผลก็เป็นหลักครับมีอะไรก็ปรึกษากันผมก็จะปรึกษาตลอดฮะ
ค่ะ
จะได้งบมาตรงไหนจังหวัดหรือจะได้งบอบจหรือได้งบส่วนกลาง
อ่า
มาบริหารในตำบลนี้ฮะ
คือให้รับรู้กันหมด
ครับผมให้เจริญฮะครับ
มันโปร่งใสเออ วันนี้ก็ขอบคุณท่านนายกเวลาเรามันน้อยนะคะจริงๆอยากจะคุยเยอะแต่มีโอกาสเดี๋ยวมาคุยกันอีกนะครับวันนี้ขอบคุณท่านนายกขอบคุณกำนันและขอบคุณทีมงานทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณตลกของยายชาด้วยนะคะมึงมาทำไมกันเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากค่ะวันนี้หมดเวลาแล้ว อย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ช่วงทัวร์ทำกินทุกวันพุธเวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงสามโมงทางททบห้านะคะ
อย่าลืมครับ กดย้อนหลังทางช่อง YouTube นะฮะเป็ดน้อยไทยแลนด์พิมพ์ภาษาไทยนะฮะ เจอพวกเราแน่นอนครับ ทั้งสามท่าน
อ่าวันนี้ไปก่อนเนาะบอลเนาะ
นะ ไปก่อนไปก่อนไป
สวัสดีครับบา
สายเจ๊เพลินไปรับกระเทยดีเด่นจ้า
ย
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐม จำหน่ายเป็ดสดไก่สด และยังจำหน่ายหน้ากากหมู คอหมู ลิ้นหมู หางหมู หมูบด และยังมีรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ช่วงทัวร์ทำกิน เป็นรายการสำหรับคนทำกินทุกอาชีพทางททบห้า
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสาระความสนุกที่นำมามอบให้กับคุณผู้ชมนะคะ ก็หวังว่าคงจะถูกใจนะคะ แล้วก็ได้สร้างรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมด้วยค่ะสำหรับรายการของเรานะคะร้อยเรื่องราววาไรตี้ปีนี้เนี่ยยังคงอยู่ที่วันพุธเช่นเดิมทางททบห้านะคะ แต่สำหรับในปีหน้านะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ย้ายไปอยู่วันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป เปิดทีวีททบห้ารับชมไปได้เลยนะคะสำหรับในปีนี้เนี่ยก็เหลืออีกประมาณแค่อาทิตย์กว่าๆเท่านั้นเองที่เราจะได้พบกันยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ